ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยม นะครับวันนี้จะมานำเสนอทางด้านกาฝากต้นสะเดา นะครับกาฝากต้นสะเดานี้ก็มี คนบอกนะครับให้ผมหานะครับคือเขาจะเอาไปทำเกี่ยวกับวัตถุมงคล นะครับแต่เป็นของสายเขมรเขาจะชอบมากนะครับคือเอาไปทำเป็นเกี่ยวกับพวกตะกรุด แต่กาฝากต้นสะเดา มันคือได้ยินคนที่เขาบอกมาว่าเขาจะเอาไปทำอะไรผมก็ถามเขานะครับเขาก็บอกว่าจะเอาไปทำเกี่ยวกับ เป็นพวกตะกรุดจะไม่ได้เป็นเมตตามหานิยมนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นเหมือนตะกรุดเป็นเกี่ยวกับอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวอะไรประมาณนี้ นะครับ ต้นสะเดาก็มีเยอะพอสมควร นะครับท่านผู้ชมก็มีทั้ง กิ่งเล็ก กิ่งใหญ่ นะครับ เต็มต้นเลยนะครับต้นนี้ก็มีเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นก็ไม่สูงด้วย ก็มีกาฝากอยู่ประมาณสิบกว่าอัน มีแต่อันใหญ่ๆ นะครับฝั่งนี้ก็เต็ม ผมก็จะได้ตัดลงมานะครับวันนี้ก็มาคนเดียวมันก็ไม่มีก็ต้องตัด ผมก็จะตัดลงมาเลย นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลหรือว่าคนที่สะสม นะครับอยากได้นะครับคือมันก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับของแต่ละคน คือแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันมีคนที่เขาอยู่ประเทศนะครับของเขาเขาก็ชอบเขาก็ให้ผมหาให้ผมก็หา ตามที่เขาบอกนะครับมันก็อาจจะมีหลายพื้นที่ที่มันมี และก็หลายพื้นที่ที่ไม่มี นะครับผมก็จะตัดลงมาก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามไว้เพื่อมีคลิปใหม่ๆอื่นใดผมจะได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ